ทุกคนมากินหมูพวงกันอยู่โคราชครับ เลี่ยงเมืองโคราช มุ่งหน้าไปขอนแก่น หมูพวงครับ หมูพวง นี่แซ่บๆ นำกันครับ กำลังจี่ ควันกำลังระอุเลย ควันโอ้โห ขโมงเลยทุกคนเอ้ย เบิ่งนะ เบิ่งเอา อันนี้ก็ตับไก่ หมูปิ้ง กึ๋นนะครับทุกคน สามสี่เตาอะ ย่างเนื้ออีกพุ่นนะ ย่างหลายคือหยังเนี่ย มื้อหนึ่งเราขายวันละ 300 พวงถึง 400 พวงต่อวัน เอา รวยรวย นี่ครับ คนขยัน ย่างอย่างเดียวครับ เราเป็นคนขยัน เราย่างแผนกย่างอย่างเดียว รุ่นไหนอ่ะ สี่เตาเนี่ย ย่างเสร็จก็มาวางเนี่ย ลูกค้ามาหยิบเอาครับ มาเบิ่งเลือกเอา กินอันใดว่ากันไป เห็นบ่ ส่วนมากมีแต่คนขับรถครับ มาจอดซื้อกินกัน เช่นผมคือกัน ก็ขับรถมานี่ครับ มาจอดกินตรงปั๊ม ปตท. ลงสะพานมาอยู่ชิดขวามือเลย ทางไปขอนแก่นน่ะ ก็ขายดี ลูกค้าหลาย ขายช่วงเช้าถึงเที่ยง จริงๆ ก็หมดก่อนเที่ยงเนี่ยเพิ่นบอกอ่ะ เห็นบ่ ย่างแทบบ่ทัน กับข้าวอาหารไทยก็มีนะทุกคน มันมีถุงกะแกง ถุงแกงอะไรอยู่ แล้วถ้ามากคนจะมากินหมูพวง เพราะมันร้อนๆ ย่างใหม่ๆ เลย ก็แวะมาผ่านมาช่วยอุดหนุนแก ผมก็กินประจำมาตรงนี้ คุณนะ ย่างแทบไม่ทันมันนะ เห็นบ่ ถ่ายไปเมื่อกี้กลับมาอีกเจอกันเห็นไหม ย่างไม่ทันจริงๆ ขายดีมาก ลูกค้าต่อแถวซื้อได้ทุกคนนะ บอกให้ นี่เห็นบ่ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับเด้อ ฝากช่องนำแน่ทุกคนครับ จะไปจังหวัดใดจะรีวิวของให้ฟรี ถ้าเจอผม สนับสนุนเลยครับ ของกินพาชิมตลอด นี่ก็อยู่โคราชครับ รีวิวหมูพวง ว่าไอ้